สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำพระนางพญาหลวงปู่จันทร์วัดโฉลกลำนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับลองไม้ชมดูเนื้อหานะครับ เผื่อว่าใครจะชมจะได้ดูเนื้อหาไปด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับ ความแห้งความเก่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายลงกล้องให้ดูนะครับ ครับพระนางพญาก็มีความคมชัดลึกนะครับ การวางแขนลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ว่าเนื้อหาของพระเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ เป็นไงบ้างครับ ดูเนื้อนะครับ แห้งมากนะครับ เก่าดูง่ายนะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อสมเด็จของ วัดโฉลกลำนะครับ พระนางพญานะครับ ดูเลยครับ ดูมวลสารนะครับ ขอโทษทีนะครับ กล้องไม่ชัดเดี๋ยวพยายามทำให้ชัดนิดนึงนะครับ เป็นไงบ้างครับ พอเห็นมวลสารไหมครับ พระแห้งดูง่ายมากเลยครับ เป็นไงบ้างครับ การตัดขอบข้าง โอ้ยกล้องมองโทษทีนะครับ ผมพยายามคือผมมือเดียวนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย อาจจะภาพ ไม่ค่อยชัดเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนักเท่าไหร่ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แต่ก็พยายามทำให้ท่านได้ชมนะครับ ได้ชมความแห้งความเก่าของพระนะครับ ลักษณะของพระเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่จันทร์วัดโฉลกลำเป็นพระนางพญาค่อนข้างหายากมากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับเส้นสังกติจะเข้าร่องแขนอย่างนี้นะครับ การวางมือลักษณะนี้เลยครับ มวลสารนี่ดูง่ายมากเลยครับ เห็นไหมครับ ใบหน้าเป็นผล มะตูมเหมือน เป็นผลมะตูมเหมือนพระนางพญาเลยครับ เห็นไหมครับ ใบหูลงมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ ดูความแห้งความเก่านะครับ เดี๋ยว วันนี้เราไม้ชมเพียงนี้อาจจะไม่ชี้ตำหนิอะไรมากมายแต่ให้ดูเนื้อผงดูความเก่าดูเนื้อหานะครับ ดูความคมชัดลึกนะครับ ดูลักษณะหน้าอกนะครับ เป็นไงครับดูความตั้งของหน้าอกเป็นไงครับ ดูลักษณะนี้เหมือนพระนางพญาทั่วไปเนี่ยนะครับ แต่ว่าท่านก็นำมาทำเป็นพิมพ์ แล้วก็ทำเป็นพระนางพญาโขแล้วก็ทำเป็นผงพุทธคุณของหลวงปู่จันทร์วัดโฉลกลำนะครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับที่สนับสนุนและเข้ามาดูกันเข้ามาชมกันนะครับ เข้าเป็นกำลังใจให้กัน ส่วนคนท่านใดไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับ เราก็ไม่อยากจะนี่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ต้องพิมพ์บอกอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอาคนที่ชอบพอนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ